ล่าสุด น้องตั้มมีลงรูปในอินสตาแกรมกับลูก
ค่ะ ค่ะ
คนก็แบบ เอ๊ะ จะกลับมาคืนดีกันหรือ
อ่
ใช่คนก็เชียร์แต่
เปล่า
า
ว่าใช่ไหม
คือหลายคนก็แบบนึกว่าคือคุณตั้มแบบกลับมาในวันนั้น แต่คือจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยในรูปนี่คือกลับมาตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 9 คือกลับมาเอามอเตอร์ไซค์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็โอเคมีแบบวันที่ 10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เขาแบบไปแล้วก็ ที่มีรูปไปถ่ายที่งานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
จากนั้นก็เงียบหายกันไปค่ะ แล้วก็ล่าสุดนี้เขาก็เพิ่ง ติดต่อมาแล้วก็เพิ่งขอมาเจอลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเราได้เจอไหมคะ
อืมอืม
ก็ค่ะอนุญาตให้เขาเจอลูกอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจะพบ
อือหือ
ครับ
กับคุณพ่อจะพบกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โอเคค่ะโอเค แต่ว่าเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยหรือยังไม่ได้ตกลงอะไรกับคุณตั้ม
ยังไม่ได้มีเคลียร์อะไรเป็นเรื่องเป็นราว
ยังไม่ได้แบบ เคลียร์เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
ทำไมถึงยังไม่คุยเหรอครับเพราะอะไร
รอเวลาดีกว่าค่ะ คือรอให้
อืม
อืม
ต่างคนต่างนิ่งมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
เจอก็ตอนนี้เริ่มดีขึ้นพอเจอได้ละพอเจอกัน
ค่ะ
อืม
ได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าโอเคมีลูกทำเพื่อลูกไว้ก่อน
อืม
อือหือ
ตอนนี้นะคะ แต่ว่าตุ่นก็ยังไม่อยากคุยอะไรแบบเยอะอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เหมือนให้เวลาเนาะให้เวลากับทั้งสองคนเนาะคิดว่าใช่ไหมคะ
ก็ รอ แต่ว่าวันนี้ก็เลยถือว่าเคลียร์ว่าเขาก็มาเจอลูกค่ะเขาก็
ค่ะ
อืม
คงคิดถึงลูกเขาอะค่ะ
อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะพี่ว่านะต้องให้เวลากับเวลานะ
ให้เวลากับเวลา
เออให้เวลากับเวลานิดนึง โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ กดเลยสิครับ รออะไรครับ กดติดตามเราได้ทางนี้เลยนะครับ เราจะให้คุณเนี่ยนะครับ รับข่าวบันเทิงไวกว่าใครเลย